ครับผมจะไปเลือกที่เมลอีกครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนของ Inbox นะครับ เมื่อเราจะอ่านเมลนะครับ ก่อนอื่นให้สังเกตก่อนนะครับว่า มีเมลเข้ามาให้เราอ่านหรือเปล่านะครับ แล้วก็หลักการง่ายๆก็คือเลือกอ่านเมลตามลำดับความสำคัญนะครับ สมมุตินะครับ ตอนนี้มีอีเมลเข้ามาหาผมแล้ว ผมรู้ได้ยังไงนะครับ ก็จะมี คือมันจะมีอีเมลหลายอีเมลนะครับ แต่เราจะเลือกอีเมล ที่ยังไม่ได้อ่านนะครับ อีเมลที่อ่านแล้วอาจจะมาปะปนกันอยู่นะครับ ในที่นี้นะครับผมสนใจอันนี้นะครับ สังเกตอีเมลที่ยังไม่ได้อ่านนะครับ ที่เข้ามาเนี่ย นะครับ ก็จะบอกเวลาด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรครับ มีว่าส่งมาจากใครนะครับ แล้วก็มี subject หรือหัวเรื่องหรือหัวข้อนะครับ ตรงนี้ แล้วถ้าคลิกเข้าไปเนี่ย บริเวณ reading pane เนี่ยก็จะแสดงเนื้อหานะครับ โดยปกติถ้าโชว์ reading pane แล้วคลิกเข้าไปเนี่ย นะครับ ถ้าเราออกมานะครับ ออกจากการคลิกรายการเนี่ย ซองจะเป็นรูปจดหมายซองจะเป็นรูปซองเปิดทันที แต่ก่อนที่จะเปิดเนี่ย ถ้ายังไม่ได้อ่านเนี่ย ก็จะปิด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ย ไม่ต้องการให้อ่านง่ายแบบนี้ก็คืออาจจะต้องซ่อน reading pane ไป เพราะเมื่อไหร่ก็ตามเราเผลอไปเลือกที่ reading pane เนี่ยเขาจะถือว่าอ่านแล้ว นะแต่ถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไร นะครับ อันนี้ผมไม่ซีเรียสผมก็อ่านแล้วก็ ตัวเองรู้ตัวนะครับว่ายังไม่ได้อ่านนะผมก็วิธีจะอ่านก็ง่ายๆไม่มีอะไรนะครับ นอกจากจะอ่านจาก reading pane แล้วตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็ดูตรงนี้ อันนี้เหมาะเหมือนกันนะครับ ในกรณีที่เนื้อหาสั้นๆ แล้วเราไม่ต้องการที่จะเปิดขึ้นมาให้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ โอเค แต่ต้องการอ่านให้ สะดวก อ่านได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็ให้ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ เขาก็จะเปิดอีกหน้าต่างขึ้นมา ซึ่งถ้าตรงนี้เราไม่เพียงพอในการอ่านเนี่ยนะเราก็สามารถขยายคลิกที่ปุ่มอะไรครับ maximize ได้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอ restore กลับมานะครับ ก็อ่านเนื้อหาในเมลตรงนี้เรียบร้อย อ่านเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการอะไรครับ คลิกที่ปุ่ม close ตรงมุมขวาของหน้าต่างเนี่ยนะครับ หรือไม่เช่นนั้นนะครับ ก็ กดแป้นพิมพ์ escape 1 ครั้ง เป็นการปิดเมลที่อ่านไปนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดอ่านเมลนะครับ